โอ้ยบ่ทันหนมีใหญ่
มามี
มันนั่งคะ
มามาประธานทางนี้
โอ้ยบ่เห็นซ้ำเฮาบ่เห็นซ้ำ
สบายดีพี่น้อง
มันนั่งขายโหลด
นี่พี่บอยวันสิพามาเที่ยว
สวัสดีค่ะ
อันนี้
ไปเต็ก
เพิ่นไปบ่เลยบ่เลย
สิว่าก็ไปสั่งตำนานอยู่ใช่อีกแล้วกับสจอย
จ้า
อื มอพาร์ตเมนต์
เป็นตำนานหนึ่งแล้วพี่น้องเป็นเรื่องเล่าอีกแล้วไปนี่กลับไปเล่า
นี่นี่เป็นตานั่งเล่นอยู่ในนี่พอมีผู้ชายอยู่นี่นะ
บ่
อ้าย
อ่าพี่น้อง
อ้าว
บ่ได้เบิ่งหยังเนาะ
สบายดีพี่น้อง
เบิ่งผู้ชาย
<laughs> อ้าวผู้ชายนี่นะ <laughs>
อืม
นี่อยู่ตัวเมืองเนาะ
สามีค่ะ
สามี
จะนึกว่าไปว่ามาเพราะว่าตบตึกทางหลังอะตายเออเซ็นทรัลใหญ่อะไรเนาะตัวนี้นะพูนะ
โซ
ฮะ
ใครบ่เคยย่างห่างนั่น
หนูนี่
นี่ทางนี้พี่น้อง
มันไม่ถอยคือกัน
สู้อย่า
อืม
เดี๋ยวพิซซ่าอ๋อคอมพานี
เอาไปหาเอาเสือมาหนุ่มเก็ตโต้ใช่ไหม
อ๋ออยากพิซซ่าเดี๋ยววันนี้
เอาแม็กยินมาส่งเก็ตโต้ใช่ไหม
จะเนี่ยมือแล้ว
โซเฟอร์ว่าโอ๊ยขอสำลีเนี่ยสิอุดหู
อ๋อ
อืม
อืมปลาโตไปละครั้งนี้นะ วิวครั้งนี้โคตรงามเลยอ้าย
มีเอาเจอมีนะ
โอ
เอา
้
มามันเก่า
เอองามอะไรตัวนี้นะ
ปลาสองตัวนะ
โอ้ย
เอียงงาม
ยังอ่ะ
นี่วิวครั้งนี้แม่มันอันท้องฟ้ากับมันอันผุนมีฮอตมีฮอตตะเวนตกอีกพุ่นนะ
นั่นแหละ แบบว่าโซเฟอร์เพิ่น
อ๋อ
โซเฟอร์เพิ่นหูงานเด้
อ้ายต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 าย
มาถีบกระเทยสองโตตกน้ำ
วนวน
<laughs>
เอาลง
อาสันล่างเนาะ
ลอยได้นะ
เออขับไปสั่นลางเลย
เอา โซเฟอร์พาหมุดพื้นดีละโซ
เอ้าหมุดพื้นดินบ่อ้าย แบบให้ก็เรียนบักสไลเดอร์บ่
เอาสั้นล่างอยู่นี่บัด
อ้ายเอามือตืบนี่ฮอแล้วจ้าบนทาสีมาขึ้น ถ้าสิขึ้นลิฟต์จ้า ลิฟต์ตัวไหนฮาสิขึ้น
อ้าวชีวิต
อันนี้คุณอาพามาเที่ยวค่ะอย่างเงี้ยก่อนเที่ยวห้างนะคะ เวียงจันทน์เซ็นเตอร์เจ้า เราจะมาเวียงจันทน์เซ็นเตอร์นะคะ สามีก็เดินดุมๆดุมๆพี่น้อง เอ้า อ้าย น้องยาลิบหนีบ นี่อย่างวะเอา
สายน้อง
ฮะ
ยางก่อนยางก่อน
ไปนี่ก็ได้ขึ้นไป
ขึ้นขึ้นนี่ นี่เขาก็ให้ผู้บานำทางเนาะ อ้าวครั้งแรกฮะ แบบว่า ถ้าซื้อได้มา มาเดินงามๆนะนะ รอขึ้นลิฟต์อยู่ เคยขึ้นลิฟต์อยู่บ่ <laughs> ขึ้นสั้นใดนี่ สั้นสาม ตอนนี้อยู่ชั้นสาม
ไปสั่งสี่แล้ว
ชั้นสี่บะกดเลยหนู เข้า
ได้อยู่นี่
ขึ้นลิฟต์ค่ะ ขึ้นลิฟต์ครั้งแรก
กดไปไหนกดไปไหน
อะ
อะไรจะคน
อะ
มามามาได้
เข้ามาได้ไหม
ได้
เข้ามา
เอาเอาเอา เปิดเปิด
อ้าวอ้าวอ้าวทีมเออ
ไปลงมา
มันจะซีหน่อยป่ะเนาะ
ชั้นหนึ่งเลยนี่
ไว้ไว้เอาบ้างได้เลย
มาอยู่ชั้นสาม
เอาอยู่
ชั้นสามบอก ขึ้นชั้นสาม
หมอ
ชั้นสาม
บ่ทันแล้วแม่น
อืมบ่ทันแล้วมันขึ้น
ขึ้นมาใหม่
มีแต่เขากด
ชั้นสามชั้นสามเขาอยู่เมื่อกี้ชั้นสาม
โอ้ย
เออ
เมื่อกี้เขาขึ้นชั้นสาม
สั้นสี่แล้วบัดนี้ มันคืออะไรโอ้ยตกใจ
โอ้ยน้องพูดถึงกูวืดขึ้นวืดโลกอยู่ตอนนี้
เอ๊ มาชั้นสี่แล้ว
เอาอีนายมันห้องกี่เลยเลย
เอาเมื่อกี้ให้อยู่ชั้นสามว่ามีแต่อาเทนอยู่นะ
เร็ว
เอาอาเทนอยู่ใส อาเทนอยู่ใส
ๆก็อยู่สามจะโทษแล้วมา
อยู่ชั้นสามอยู่ชั้นอันตกสองคนพี่น้องตกรีบสองคน ตกรีบสองคนคืออันพัวอันสามีสาวเอยกับอาเทนเนาะ ลงไปดู ลงไปไหม อันนี้ชั้นสอง อ่าเดี๋ยวสามีสาวเอยเฮ้ยสร้างตำนานอีกแล้ว สร้างตำนานจนได้ แบบพื้นแขน อ่า นั่นไปขี่บันไดเลื่อนปะไปขี่บันไดเลื่อนลงปะ ขี่บันไดเลื่อนนี่ลงนี่ อันนี้จะเป็นบันไดเลื่อนนะคะ เอา มาลงบันไดเลื่อน <laughs> ลงบันไดเลื่อนล่อเลยไหม ลงบันไดเลื่อน
ไปลงกระโปรงมาเนี่ยไป
ลงบันไดเลื่อนค่ะพี่น้องค่ะ ลงมาได้ไหมล่ะ เนวานค่ะ จับดีๆนะลูก <laughs> ขี่บันไดเลื่อนนะครับพี่น้องค่ะคือว่า ฮะ อ้าว เอาอีจอยมาลงมาบ่ อ้าว ทีมอีจอยอีกแล้ว เดี๋ยวนะอีจอยเด้ อีอีเพื่อนเด้ พอดีเดี๋ยวหอบหนึ่งพอดีเดี๋ยวหอบหนึ่งไหม อ้าว โอ๊ยต่อหน้าเด้ อันพอดีหอบหนึ่งพี่น้องจ้าอันถิ่มอันถิ่มยิงจอยไว้นะ โอ๊ย อยากหัวเด้ อยากหัวยิงจอยเด้ อาลีได้ สั่นละละละสั่น ใหญ่ใหญ่คือหมูละ สั่งสั่งตำสั่งตำนานสองตำนานแล้วได้มั้นี่ สองตำนานแล้ววันนี้นะคะ ไปได้ขี่ไปได้เลือกครั้งแรก ไปได้ขี่ไปได้เลือกครั้งแรก <laughs> คากอยู่ได้นะวะ สามีนี่ว่าคากอีจอนี่ย่าน <laughs> อ๋อผู้บ่าวขายผลไม้ อ่าเซ็นเตอร์ อ้าย อีหยัง อีหยังอันนี้ ขาจำอีกแล้วขาจำอีกแล้ว คุณอ๋อขาจำขาจำหาเสื้อหาขาจำ มีใส่ปะนี่ มีไหม บ่มีนะ อยู่ใส่ขาจำนะ บ่เห็นมีไหม บ่มีมีแต่เสื้อ ฮะ มีบ่มี ฮะ <laughs> เออที่น่าสนใจ
คือเก่านะมีเส้นอยู่ตรงกลาง นี่อะไร
บ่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  <laughs> บ่ค่ะ สามีอาจจะได้เนาะสามีเนาะ ไปบ่ห้างนี้ก็ไปห้างใหม่ นี่ตัวนี้ยิงจอยนี่ นี่ เบิ่งสามีก่อนนางจะไปเลือกตัวใด บ่เห็นกะเครื่องออกเนาะ นี่นี่ตัวนี้งาม นี่ ข้าว ลาย โอ้ย นี่เสียสุดนี่ อ่ะสุดนี่ สีขาวนี่กับกางเกงนี่ เลิศเนาะ อันนี้คือสันวังขายของอันยังหลายอย่าง ตอนนี้ฮะอยู่ที่บอนขายทีวีเนาะ โซนขายทีวีขายเครื่องใช้ไฟฟ้า อัน จักหันใช้เสื้อผ้าจักอยู่ส่วงสั้นใดเนาะ ลงอีกบ่ ถ้าเขาก่อนถ้าเขามาก่อน อันสามีอยากลงอีกแล้วพี่น้อง อยากลงอีกแล้วนางนะ
มาก็อาเทศมันยัง
นางอยากลงบันไดเลื่อนแล้วคุณ
อาเทศมันยังบอกมันเปลี่ยนเลือกเสื้อผ้า
นั่นเห็นบ่ ลงลงค่ะอีหยังอีหยัง อีหยัง ย่างลงไปรถ ยังบ่อยากลงมาอยู่ ยังอยากอยู่ในลิฟต์อยู่ฝุ่นเบิ่งดีกว่าลงมาลงมาเขาลงมา <laughs> สามีหนู แบบว่า สนุกกับการเล่นลิฟต์ครับพี่น้อง สนุกกับการเล่นลิฟต์มากเลย อ๋อมีแต่สุดสวยๆ ขึ้นต่อไหมขึ้นไหม ขึ้นปะ <laughs> ขึ้นปะ อ๋อแฟชั่นนี่จะสวยๆทั้งนั้นเลยอ้าว <coughs> งามเว้ย มีแต่สุดงามๆเนาะ มีแต่สุดงามๆพี่น้องจ๋า ตอนนี้เราลงมาชั้นชั้นสองเนาะ ชั้นสองเนาะชั้นสองหรือชั้นสามชั้นสอง จะขายอัน อิหยังแหน่เนาะหลายอย่างเนาะ จักเพิ่นเฮ็ดหยังบ่ เราจะลงบันไดเลื่อนอีกครั้งนะคะกับหญิงจอยคนกลัวบันได <laughs> ไปลง
นั่งลุกไป ระวังเด้อระวังเด้อ
<laughs> เหยียบตามคันมานั่น
ย่างเลยเฮ้ยให้มันลงเอง
ให้มันลงเอง
ไปจอบนะ
ลงลงอีจอเหยียบ เหยียบคันมันเลยฮะนะประจักษ์สิว่า
มึงอย่าซ่อมครั้งละเฮ้ยมึงสิไล่ตา มึงสิไล่ตา
ออกมาแล้วจ้า เที่ยวห่างกามนิกา <laughs> อาดัมเป็นยัง <laughs> เป็นยังเกาะ
ไปดึงลงกับบอลงจะไปจุงแขนลงกันยังขึ้นเลยกระดีกระดี
<laughs> ว่าอยากไกหัวเนาะ
แล้วสีนี่
โอเคพี่น้องขอเก็บบรรยากาศไว้สำนี้เด้อพี่น้องพบกันคลิปหน้าเด้อเอาสีไปหลอดไซเนาะติดตามด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกๆกำลังใจเด้อจ้าพบกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ